มาครับท่านผู้ชมมีเวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงกว่าๆนะครับ ในการใช้อาหารเม็ดตกปลากัน เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้มีเวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงเนี่ยจะได้ปลาอะไรแล้วมีปลาอะไรผิดคิวบ้าง ก็จะได้ปลาเยอะขนาดไหนมาลองดูครับ
เฮ้ย
เหยื่อที่เราใช้ก็คืออาหารเม็ดเนี่ย ง่าย ๆเลยนะใครอยาก
ส่วนมากลุ้นปลาอะไรบ้างเนี่ย
ทุกปลา ปลาที่กินวัชพืชปลาแรดปลาทรงสวายปลานงปลานิลปลาหางแดงปลาตะเพียนปลาทุกปลาที่มันกินวัชพืชนะครับใครอยากดูคลิปเต็มก็รอดูได้เลย แล้วใครเป็น เอฟ ซี จากจังหวัดไหนคอมเมนต์มานะครับ แล้วก็ใครอยากดูคลิปแบบนี้ก็คอมเมนต์มา คลิปต่อไป
ปลาอะไรอ่ะ
ไม่รู้เลย ชะโดเปล่าจะสอนรายละเอียดเกี่ยวกับใช้อาหารเม็ดทุกอย่างวิธีการมองหมาย หมายอะไรมั่งเป็นแบบไหนแบบไหน ตรงไหนมีปลาอะไรเงี้ย ก็รอติดตามได้เลยนะครับ อย่าลืมนะ ใครที่เป็น เอฟ ซี ผมจังหวัดไหนคอมเมนต์มาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
หุย
นี่เรามาเข้าหมายแล้ว ตอนนี้เราโปรยอาหารเม็ดแล้ว
ชอบคลิป สไตล์บ้านๆวิถีชาวบ้านแบบนี้ชอบคอมเมนต์มาให้หน่อยค่ะ
ใช่ นี่คือเทคนิคการตกปลาสไตล์มิสเตอร์สันที่มีเวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงคือได้กับข้าวแน่ๆ คือคุณใช้อาหารเม็ดออกมาเนี่ยคุณได้กับข้าวแน่ๆ ไปลองใช้ดูไปลองดูได้เลยนะครับ ก็มีมากไปรอลุ้นกัน นี่